อืมอ่ะครับพี่น้องครับช่วงยางอ้วยขึ้นครับพี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้ปะอ่ะดอกง่ายแต่นั้นอืมเบิ่งกันนะพี่น้องครับพูดอ่ะป๊อดใหญ่ครับบ่กล้าเอาดอกเด้อพี่น้องใหญ่ครับอืมออกใหม่ๆงามๆครับพี่น้องอืมสวยๆครับสีเต็มตาครับผมโอ้ป่านี่นี่ออกแต่แบบนี้เลยพี่น้องครับผมแบบออกใหม่เลยตุ่มๆเลยแต่สวรรค์ดีๆเลยเอาอืมแบบใหม่ๆเลยโอ้โหสวยงามอะสวยงามครับพี่น้องครับยุ่งกับไรดูนี่เก็บนิดผสมหน่อยครับอืมมันเพิ่มมันไปพี่พี่น้องครับโอ้โหเดี๋ยวถ้าตรงนี้ครับอยู่ถึงดอนนี่นี่เดี๋ยวดอกนี้ออกไม่ไหมทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยไม่ไหมครับพี่น้องปุ่นดอกนี้ครับพี่น้องว้าตัวขาจัดบ้านเลยเห็นมากวนเลยปุ่นน่ะสอนดีว่ะมองที่ผมเก็บนี่มันสิออกเป็นดอนเป็นดอนเนี่ยครับพี่น้องครับสิออกเป็นกุ้มเป็นกุ้มเลยบ่ได้ออกใหญ่เด้ครับซึ่งผมก็บ่ได้ย่างไกลเลยย่างออกไกลๆนิดเดียวเลยครับพี่น้องแต่ละหมู่มันน่ะเดี๋ยวมองกับมองเดียวกันนะครับนี่นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้นึงแล้วโอ้ดอกเถาแล้วแล้วไปเป็นเชื้อพุ่นน่ะดอกนึงครับพี่น้องโอ้ยยุ่งกับหลายพอยุ่งเนี่ยพุ่นนะครับเป็นนึงขาวถ่ายอยู่พุ่นน่ะอืมโอ้ยงามเลยออกเป็นคู่เลยนี่แต่ละหมองนี่ออกนี่แบบบ่ไกลกันนะครับพี่น้องเอาครับผมอืมออกบ่ไกลกันนะยางมาหันใบไม้ปิดผมก็เลยดิหยุดท้ายไปเนี่ยออกไหมไหมงามพี่ครับงามหันหันหลังให้ก็ไม่เห็นพูดนะโอ้ยงามยังเดี๋ยว ครับผมเต็มตาแล้วครับพี่น้อง นี่ ดอกเถานี่หลายนะดอกที่มันแก่ๆนี่หลายครับผมบ่ได้ถ่ายนะครับพี่น้องครับนี่จังซี่เราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนี่ เนี่ยจังซี่ผมก็บ่เอานี่มันเถาหมด เนี่ยจังซี่ มันเถาพี่น้องบ่เอานะเราแบบไม่ไหม้นะ ล้างง่ายๆ อ่ามาเบิ่งปลานี่พี่น้องบ้านนี้ โอ้ยอันนี้ก็เถาไปก่อนแล้ว อืมเอาเอาแบบ ใหม่ๆนะครับไปสุดยอดนี่ นะ อืม นี่โอ้ยสวนดิ เอา พี่น้องมาพอเฮ็ดผึ่งไง พูดน่ะโอ้มันก็ใหญ่โพดนัวก็ได้ บ่เอาดอกย่านหึ อ๋อครับพี่น้องครับเดินทางมาถึง ทางออกแล้วนี่ สามดอกสี่ดอก พอการส่ง คลิปนะครับพี่น้องครับนี่ เอาหนึ่ง อุ้ยขาดอืมบ่เป็นหยังบ่เสียดาย อืม บ่เสียดายพี่น้องเฮ็ดเยอะ นี่ ส่งถ่ายคลิปนะครับผม สวยๆอ่ะ โห สุดยอดเลย อ่ะ ปิดแล้วครับพี่น้องมาฮอดหมองสุดท้ายแล้วนี่ ทางยามว่างั้นผมยางอ้อม ยางอ้อมไปพุ่น ขึ้นพุ่นนะครับ แล้วก็ยางลงมาเนี่ย พี่น้องครับสรุปมือนี้ เต็มตะกร้าคือเก้าครับพี่น้องครับผมโอ้โห ฝากเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามให้เพจของผมนำเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเก็บเห็ดนะครับพี่น้องครับไป นี่มือนี้ไปล้างเห็ดกันครับบัดนี้ เต็มตาเลยนี่แหละครับหมายมือนี้สุดยอดครับผมฝากด้วยกันครับผม